สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะตอนนี้อุ่นใจอยู่ที่ใจกลาง กรุงเทพมหานครพี่น้อง บ่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ที่อ่าน่าจะแม่นท่าเรือเนาะภาษาลาวเอิ้นว่าท่าเรือตากสินหรือว่าสาทรประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะพาไปซิ่งรถตุกๆเนาะหรือว่าสามล้อตุกๆนั่นเองพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะไปไสแต่ว่า จะให้โซเฟอร์เนาะตุกตุกพาไปซิ่ง รอบๆตัวเมืองพี่น้องว่าจะเป็นจังได๋เนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของอุ่นใจเนาะที่ได้มานั่งรถสามล้อตุกๆอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเพราะว่า ข้าพเจ้าก็อยากนั่งมาแต่สมัยก่อนๆพู้นเนาะสมัยข้าพเจ้าได้เบิ่งหนังองค์บากเนาะ มันเลยพี่น้องซิ่งอย่างมันเลยเนาะลองไปซิ่งเบิ่งว่า จะ คักขนาดใดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเห็นรถตุกๆแล่นไปแล่นมาตาม อ่าในเมืองเนาะ แล่นไวพี่น้อง แล่นไวหลายเนาะ แต่บ่แน่ใจว่า แล่นไวแบบนี้เนาะพี่น้องอยู่ใจกลางเมืองบางครั้งบางคราวอาจมีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุหรือบ่หรือว่าจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ ลองไปเบิ่งนำกันว่าจะไวขนาดใด <laughs> ตามที่เห็นนี้ไวขนาดพี่น้อง ไวขนาดเนาะตอนนี้ก็กำลังออกจากซอยไปเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปเส้นใหญ่อาจจะเล็งไวพี่น้อง ขนาดว่าตอนนี้ก็ยังเริ่มแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เริ่มไปแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะดึกๆหน่อยนึงเนาะ รถอาจจะน้อยลงอาจจะบ่หลายเพราะว่ามันจะบ่เป็นเส้นใหญ่ ถ้าเป็นถนนหลักๆเส้นใหญ่ๆนี้ คนยังหลายเนาะพี่น้องรถก็ยังหลายหลายเพราะว่าเมืองนี้กรุงเทพมหานครก็คือเมืองบ่ยอมหลับยอมนอนเพิ่นว่าพี่น้อง มีการสัญจรมีคนไปมา ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง เดี๋ยวลองไปลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิแล่นไวส่ำใด ก็ถือว่าไวตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เล็งเอาเล็งเอาเสี้ยวเว้ย <laughs> เสี้ยวพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นรถคันน้อยๆเนาะ เวลาโค้งนี่ โค้งลอยเลยพี่น้อง <laughs> โค้งลอยเลยแบบเสี้ยวๆเลยเนาะ ว้าว เข้ามาเส้นใหญ่แล้วเล็งไวขึ้นพี่น้อง <laughs> ถือว่าระดับรถเก๋งรถ ใหญ่เนาะ ก็ยังความไวซ้ำๆกันเลยพี่น้องความไวบ่หลุด <laughs> สุดยอดเนาะ ย่านแต่มันสิแบบเวลาเลี้ยวเนาะเข้าโค้งแบบเข้าโค้งไวๆนี่ย่านแต่มันสิปีนพี่น้อง <laughs> ว้าวถือว่าไวเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าให้โซเฟอร์เนาะ เพิ่นเลาะแบบว่าขี่รอบๆตัวเมืองเบิ่ง อ่าจ้างเพิ่น สี่ห้าร้อยนี่แหละพี่น้อง แล่นไปไสก็ได้เนาะขอให้แต่ไปอ้อมรอบๆเนาะภายในจัก สามสิบสี่สิบ นาทีพี่น้อง คันถ้ารถติดก็อาจจะดนก่อนหั่น ไปเรื่อยๆเนาะบ่มีจุดหมายพี่น้องลองเบิ่ง <laughs> อ่าลุยลุยพี่น้อง เอาอย่างมันเลยเนาะเอาอย่างมันเลยพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าเนาะ ได้นั่งแบบนี้แบบ ตัวจริงฮะเนาะคือฮอดนั่งองค์บากเนาะองค์บากหนึ่งบ่ น่าจะแม่นเนาะ ติดไฟแดงพี่น้อง เอาไปเลยเนาะไปเลยไปเลยไปต่อเลยพี่น้อง รถบ่หลาย เขตนี้บ่ฮู้ว่าอยู่เขตใดพี่น้อง <laughs> แต่น่าจะบ่ไปไกลปานใดดอกเบิ่งทรงนี้เนาะ ไปเรื่อยๆแต่ว่า คล้ายๆคือฝนจะตกไว้ อากาศก็ได้ โซเฟอร์เพิ่นน่าจะบ่เข้าไปเส้นใหญ่เส้นที่มีรถหลายแล้วก็แออัดเนาะ น่าจะไปแบบรอบๆตาม ทางน้อยเส้นน้อยเส้นทางห้อม ไปแบบ เส้นใหญ่นี่มันอาจจะติดเนาะ เบิ่งแต่รถเก๋งนำมาทางล่างพี่น้อง แล่นบักไวๆแต่ว่า บ่ทันเนาะ <laughs> เงียบคุ้นๆเลย <laughs> แต่ว่าถนนเพิ่น ดีเนาะแบบนี้ก็ถือว่าเหยียบได้เนาะเร่งได้สบายพี่น้อง ถนนเรียบลื่นดีเนาะ ไปก็ลื่นไหลดีละ <laughs> ออกกุนๆเลยเนาะ หัวฟูเลยพี่น้อง <laughs> หัวฟูเลย <laughs> เบิ่งหน้า <laughs> ว้าว อันนี้คลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาพักอยู่ทางนอกเนาะ อันนี้น่าจะแมน อ่าเส้นเข้ามาใกล้ๆเส้นแถวเยาวราชเนาะ เยาวราช ไชน่าทาวน์ โอ้พี่น้อง ฝนพี่น้องฝนมาแล้ว ว้าย ฝนมาสิบ่เปียกบ่บัดนี้ ฝนมาแล้วเนาะ ฝนมาเพิ่นก็ยังบ่อ่อนลงเนาะ บ่เบาเลยเหยียบใส่เลยพี่น้อง ย่านแต่ทางมันลื่นเท่านั้นแหละเนาะ ถนนมื่น ภาษาลาวถนนมื่น ทางลื่น ถนนลื่นเนาะ ว้าว มาเขตนี้ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าไปทางใดพี่น้อง <laughs> แล้วแต่เพิ่นสิไปเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าได้บอกเพิ่นก่อนแล้วว่าไปไสก็ได้เนาะ เบิ่งรถตุกๆคันนั้นแซงไปเลยพี่น้อง ไปอย่างไวเลยเนาะ แต่ของเฮายังบ่ไวซ้ำของเพิ่น <laughs> โอ้คักๆๆแบบนี้เนาะ อยู่ลาวเฮาคือว่าบ่เคยเห็นรถแบบนี้ไว้เนาะ เอาไปแล่นอยู่ประเทศลาวคือสิคัก <laughs> โดยเฉพาะอยู่อ่าหลวงพระบางเนาะ ตัวเมืองน้อยๆ เอารถตุกๆแบบนี้ไปแล่น คือสิมันดีเนาะพี่น้อง แล่นตามในเมืองเนาะ ว้าว ฝนลงมาอย่างแห้งพี่น้อง แต่ว่าก็บ่บ่เปียกดอกเนาะ บ่เป็นหยัง ไปเรื่อยๆ แต่ว่าทางมันมื่นเนาะ ทางมันลื่น ย้านแต่สิเกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุเสี่ยวหนักตอนนี้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าโซเฟอร์เพิ่นเหยียบใส่เต็มที่เลยเด้เนาะ แบบนี้เลยพี่น้อง เบิ่งฝนเนี่ยเข้าโค้งป๊าบเลย <laughs> ว้าว สุดยอด สุดยอดนะ สมกับอยากขี่อยากนั่งเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าตั้งใจไว้อยู่แล้วเนาะว่ามากรุงเทพครั้งนี้ต้องได้ลองนั่งตุกๆเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนคนไทยบอกว่าไปกรุงเทพบ่ได้นั่งรถตุกๆนี่ถือว่าไปยังบ่ทันฮอดกรุงเทพว่าซั่นเนาะ ลองนั่งเบิ่ง ฝนลงมาอย่างแฮงเนาะ ยังบ่เซาพี่น้อง ไปเรื่อยๆอย่างมัน <laughs> ผ่านมาเกือบสี่สิบ สี่สิบปลายนาทีแล้วพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้มันรถติดเด้เนาะ ว้าว ส่วนใหญ่จะเป็นรถตุกๆแล่นเส้นนี้นะพี่น้อง แซงไปคุ้นกั้นคุ้นกั้นเลยแหละเนาะ มีจักสี่ห้าคันแล่นแข่งกันไปนี่ถือว่าเป็นนั่งองค์บากเลยเนี่ยนะ <laughs> เพราะว่าข้าพเจ้าเบิ่งนั่งแต่กี้เนาะ แต่ก่อนตอนนั่งออกมาใหม่ๆนี่ถือว่ามันขนาดพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ซองนี้ถือว่าบ่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้พาส้มแบบนี้เนาะ ไปเรื่อยๆ ກໍຖືວ່າມາຮອດເຂດນີ້ເນາະ ໜ້າຈະໂຄ້ງເຂົ້າກັບມາເຂດ ບໍ່ແນ່ໃຈ ໂຄ້ງກັบมาทางเขตสาทรบ่เนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าเนาะพักอยู่เขตนี้พี่น้อง อยู่เขตสาทรนี่เนาะ ถือว่าบ่ฮู้เนาะ ข้าพเจ้าบ่ฮู้หยังเลยว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเลยตอนนี้ <laughs> พาไปไสก็ไปแล้วเนาะ ว้าว <laughs> หัวฟูหมดละพี่น้อง หัวฟูหมดละ ฝนก็มาอีกเนาะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างมันเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปต่อเติมหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับการพากย์ <laughs> ขอจบไว้เท่านี้เพราะว่าวิดีโอนี้ข้าพเจ้าตั้งอ่าถ่ายเอาภาพมาแล้วมาพากย์เสียงใส่ตามหลังเนาะ เพราะว่ามันจะนั่น มันจะนั่นพอสมควรเนาะ ถ้าจะพากย์อยู่ในรถหั้นบ่ไหวพี่น้อง พากย์บ่ได้เนาะ อันนี้มาพากย์อยู่ทางนอก โอเคเอาเนาะจังได้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง ขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชมเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้จังได้ก็ฝากเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ่นใจได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี